ในโปรแกรม Express เวอร์ชั่น สอง นี้ จะมีระบบต้นทุนงานหรือระบบ Job ที่สามารถคำนวณต้นทุนการผลิตตามแต่ละ Job งาน ซึ่งได้รับคำสั่งซื้อจากผู้ซื้อ หรือจะเป็น job การผลิต ซึ่งเป็นการดำเนินธุรกิจตามปกติในกิจการของเราเอง การออกแบบและพัฒนาโปรแกรมชุดนี้ เน้นไปที่ความง่ายในการเริ่มต้นใช้งาน เพราะเพียงแค่การกำหนดค่าเริ่มต้นและค่าที่เกี่ยวข้องในไม่กี่ขั้นตอน คุณก็จะพร้อมสำหรับการป้อนข้อมูลเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตได้ทันที และเพื่อให้เห็นภาพสำหรับการใช้งานโปรแกรม Express รุ่น Job งานนี้ จะขอยกตัวอย่างการผลิตผลไม้กระป๋อง เพื่อประกอบการบรรยายในวิดีโอชุดนี้นะคะ โดยขั้นตอนของการผลิตผลไม้กระป๋อง อาจจะแยกได้เป็น สาม ขั้นตอนหลัก คือ เริ่มจากการนำผลไม้สดมาปอกเปลือก คว้านเม็ดออก ต่อด้วยขั้นตอนการบรรจุลงในกระป๋อง และใส่น้ำเชื่อม และขั้นตอนสุดท้ายคือการปิดฝากระป๋อง ซึ่งในโปรแกรมจะมีเตรียมหน้าจอสำหรับบันทึกแต่ละ job งาน โดยจะสามารถกำหนดได้ทั้งระยะเวลาเริ่มต้น และประมาณการวันที่จะผลิตสินค้าสำเร็จ นอกจากนั้นยังสามารถอ้างอิงถึงใบสั่งซื้อที่ผู้ซื้อสั่งให้ทางเราดำเนินการผลิตสินค้าได้อีกด้วย ซึ่งในหน้าจอบันทึก job งานนี้ จะทำให้คุณสามารถติดตามงานผลิตในแต่ละเฟสงานได้ เช่นจากตัวอย่างการผลิตผลไม้กระป๋องนี้ คุณจะสามารถทราบได้ว่ามีค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนในแต่ละขั้นตอนกระบวนการผลิตมากน้อยแค่ไหน เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพด้านการผลิตให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้คุณยังสามารถกำหนดสูตรการผลิตของสินค้าสำเร็จรูปแต่ละชนิดเอาไว้ล่วงหน้าได้ ซึ่งเมื่อมีการอ้างถึงสินค้าสำเร็จรูปดังกล่าวนี้ ก็จะสามารถดึงวัตถุดิบ หรือสูตรการผลิตที่เกี่ยวข้องมาแสดงให้โดยอัตโนมัติ และนั่นหมายถึงคุณสามารถพิมพ์ใบสั่งผลิตสินค้าออกมาได้เช่นเดียวกัน เมื่อเริ่มต้นกระบวนการผลิตไปแล้ว คุณสามารถที่จะพิมพ์รายงานเพื่อตรวจสอบจำนวนวัตถุดิบที่ถูกเบิกไปใช้ในการผลิต รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น ค่าแรงคนงาน ทำให้คุณตรวจสอบต้นทุนทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และมีโอกาสในการปรับปรุงหรือแก้ไขข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดในแต่ละขั้นตอนได้อย่างทันท่วงที และเมื่อมีการขายสินค้าสำเร็จรูปตัวนี้ออกไป ก็จะมีการสรุปให้ทันทีว่าเมื่อเปรียบเทียบระหว่างรายได้จากการขายสินค้ากับต้นทุนใน job งานนี้ ผลต่างมีกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ที่สำคัญคือคุณไม่จำเป็นต้องคำนวณต้นทุนการผลิตด้วยตัวเองอีกต่อไป เพราะในโปรแกรม Express เวอร์ชั่น สอง รุ่น job ต้นทุนผลิตนี้ จะคำนวณต้นทุนให้คุณโดยอัตโนมัติทันทีหลังจากที่คุณบันทึกรับสินค้าเข้ามาจากการผลิต เพียงแค่คลิกปุ่มรับสินค้าจากการผลิตเพียงปุ่มเดียวเท่านั้น ในแง่ของการบริหารต้นทุนการผลิต ในโปรแกรมก็จะมีเตรียมรายงานที่แสดงต้นทุนงานผลิตหรือ Job Sheets หรือจะดูแยกเป็นต้นทุนของค่าแรงที่เกิดขึ้นจากการผลิต ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน